สวัสดีค่ะ ดอกส้านดินนะคะ มีชื่อทั่วไปก็คือมีส้านดิน สารเตา สารทุ่ม ส้านเตี้ยนะคะ เป็นพันธุ์พืชที่หายากนะคะ แล้วก็เป็นไม้พุ่มที่มีขนาด ประมาณหนึ่งเมตรนะคะ ขึ้นในพื้นที่ที่ค่อนข้างแห้งแล้ง ก็ถือว่าเป็นไม้ดอกไม้ประดับที่อยู่ตามนาตามป่าโคกเลยนะคะ ออกดอกก็ราวๆเดือนพฤษภาคมนะคะ มีดอกเป็นสีเหลืองนะคะ ช่วงหน้าแล้งก็ใบก็จะร่วงหล่นไปจนหมดเลยนะคะ พอได้ถึงหน้าฝนฝนตกมามากๆก็จะออกดอกนะคะ เหลืองอร่ามเลยค่ะ ปัจจุบันก็พบได้น้อยแล้วนะคะ ก็นำดอกไม้สวยๆมาฝากกันค่ะ